ค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดานะคะ มุกดาทาโร่ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ อาจจะตรงกับใครบางคนก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะตราบใดที่ยังไม่ดูดวงส่วนตัว อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ <coughs> วันนี้มาทำหัวข้อเอาใจคนยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ คนรักเก่าที่ทิ้งเราไปนะคะ เขานึกเสียดายเราไหม เขาจะได้รับผลกรรมอะไรไหมคะนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนคนนั้นนะคะ คนรักเก่าที่ทิ้งเราไป <coughs> เขานึกเสียดายเราไหม เขาจะได้รับผลกรรมอะไรไหม ขอเช็คพลังงานของเราหรือเขาคนนั้นคนที่เราคิดถึงสักสี่ใบนะคะ <coughs> เก้าเหรียญ ช่วงนี้อยู่ในอาการเศร้าเหงาไม่ว่าเราหรือเขานะคะ คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ทำเป็นใจเข้มแข็งว่าอยู่ได้ แต่ใจยังคิดถึง ยังคิดฮอด ยังอยากจะมีกันและกันอยู่นะคะ คนธาตุดิน The Fool นะคะ หลายท่านหลายคนหลายคู่ ช่วงนี้อาจจะทำใจให้สบายสบาย ไม่อยากคิดอะไรเยอะ ไม่อยากคิดอะไรมาก อืมเขาคิดถึงฉันไหมนะ เขาจะได้รับกรรมไหมอะไรยังไง อืมเรื่องของเขา ฉันปล่อยวาง <coughs> นะคะ The Temperance นะคะ หลายท่านหลายคน มักจะไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง อยากให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอให้เขาได้กลับมา ขอให้เขาเปลี่ยนแปลง ขอให้มีเราอะไรประมาณนี้ คนราศีธนู <coughs> ห้าไม้เท้านะคะ หลายคนหลายท่านยังยุ่งเหยิงยุ่งยากในชีวิตนะคะ ใจเย็นๆ ปัญหามีไว้ให้แก้นะคะ คนธาตุไฟนะคะเอา ธาตุราศีไม่ตรง หรือว่า หัวข้อตรงก็ดูได้ อะไรที่ไม่ตรงก็เลื่อนผ่านนะคะ แฟนเก่าเขานึกเสียดายเราไหม เขาจะได้รับผลกรรมอะไรไหม ว้าว ราชาเหรียญ กำลังนั่งคิดกำลังคุ้นคิดกำลัง นิ่งนะตอนนี้นิ่งอาจใจยากเหลือเกิน คิดถึงฉันไหมล่ะ นึกเสียดายไหม ได้รับผลกรรมอะไรไหม เขานึกเสียดายนะคะเขานิ่งแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยวางยังไม่ตัดเราออกยังไม่จบนะคะราชาเหรียญเขานึกเสียดายเรานะคะ อืม ถึงวันเวลาจะผ่านไป ใจเขาก็ยังมีเราอยู่ราชาเหรียญแล้วก็ราชาไม้เท้าว้าว นะคะ ถึงวันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปในใจเขาก็ยังมีเรายังนึกเสียดายอยู่ยังไม่ได้ปล่อยยังจับไว้แน่นอยู่ เพียงแต่อาจจะมีเรื่องราวอะไรสักอย่างเข้ามาจังหวะนั้นชีวิตก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง นะคะเขายังนึกถึงเราอยู่นะ หกถ้วย เรากับเขา เป็นคู่กันนะเป็นคู่รักอดีตชาติที่ตามหากันเจอ คู่รักมักจะทะเลาะกันมักจะไปด้วยกันยากสุดท้ายก็กลับมาหากัน นะคะ ใน ในแรนดอมนี้ คนรักเราหรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรามากกว่าสิบปีถ้าเราเป็นคนอายุมากกว่าเขาก็มากกว่าสิบปีนะคะ ใจเย็นๆ หกไม้เท้า หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาเก็บไปคุ้นคิดแล้ว ยังไงก็ยังนึกถึงเรายังอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะใครที่รอคอยอยู่มีแนวโน้มว่าจะไปต่อได้นะคะใจเย็นๆ คิดถึงนะ นึกถึงนะถึงวันเวลาจะผ่านไปแล้วก็ยังนึกถึงยังคิดถึงอยู่ ยังมีการส่องกันในบางครั้งยังมีการ <coughs> อ่าแอบส่องแอบดูอยู่นะคะ เด็กเหรียญ ใจเย็นๆนะคะใครที่มีปัญหากันเขานึกถึงอยู่ค่ะ เนี่ยยังไม่ลืมเลย <coughs> ยังไม่ลืม ถึงวันเวลาผ่านพ้นไปใจเขาก็ยังมีเรายังไม่ลืมนะคะยังคิดฮอดยังคิดถึงคนที่เราถามถึงเขาคิดถึงเราไหมเขานึกเสียดายไหมเขานึกเสียดายวันเวลาที่ผ่านไปนะคะนึกเสียดายในใจเขายังมีเรา อยู่แบบเศร้าๆอยู่แบบเหงาๆถึงฉันจะเหงาฉันจะเศร้าอะไรยังไงฉันก็ยังอยากจะมีเธอเข้ามาในชีวิตฉัน หลายท่านหลายคน อาจจะอยู่โดดเดี่ยวอาจจะทำใจ อาจจะฮีลลิ่งตัวเอง หรือ อาจจะอยู่แบบนิ่งๆแบบเงียบๆนะคะทำใจอยู่นะคะแต่เหงานะคะเขายังคิดถึงเราอยู่นะคะ ปัญหาต่างๆในตอนนั้นเวลานั้นมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากยุ่งเหยิงนะ มันเป็นอะไรที่ หลายเรื่องหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาในชีวิต ก็เลยทำให้ต้องจากไปต้องเดินออกไป นะคะแต่ในใจเรา แต่ในใจเขานึกถึงเราไม่นึกถึงเขาจะได้รับผลกรรมอะไรไหมก็ผลกรรมที่เขาทำไว้ไงนะคะ แบกความรู้สึกหนักเป็นทุกข์เป็นกังวล นะคะปล่อยวางไม่ได้สิ่งที่เขาทำกับเรา มันยังติดอยู่ในใจเขา ยังทำให้เขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะคิดถึงไหมคิดถึงนะคะใจเย็นๆอยากเดินทางมาหานะ ใครที่มีประเด็นหรือใครที่คบอยู่กับคนทางไกลไกลบ้านไกลเมือง นะเป็นไปได้ว่าเขาอยากเดินทางมาหา อยากมาพูดอยากมาคุยอยากมาเคลียร์นะคะ <coughs> เขานึกเสียดาย นะคะบางทีอาจจะอยากกลับเข้ามา อยากจะรู้ว่าเธอสบายดีไหมเธอเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะเขานึกถึงเราเขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้ ยังไงก็ยังมีเราอยู่ในใจอยู่นะคะหลายท่านหลายคน อาจจะ <coughs> คิดเยอะคิดมาก เขาก็เอาเราออกจากหัวไม่ได้เราก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ไม่แตกต่างกัน นะคะแต่บางทีคำพูดคำจาไม่ค่อยจะเป็นไปอย่างที่คิด บางทีปากกับใจไม่ตรงกันคนเราไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขา ถึงจะรักก็บอกว่าไม่รักไม่สนทั้งๆที่ใจเจ็บนะคะ เด็กดาบคนคนนี้ เป็นคนดื้อเป็นคนไม่ค่อยฟังใคร ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะรักไหมรัก รู้ไหมรู้เมื่อสายนะคะอยากขอโอกาสอยากกลับมา ช่วงนี้อยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะ The Wheel of Fortune <coughs> โชคและจังหวะกำลังมามีแนวโน้มว่าจะได้ move on กลับมาพูดมาคุยกันคนที่ทิ้งเราไปอยากจะกลับมาอยากจะมาพูดมาคุยกลับมาพูดมาคุยแล้วจะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ รอคอยวันเวลา อยากให้ถึงวัน ที่จะกลับมามีการส่องมีการดู มีการส่องหนักมากนะคะ <coughs> เลิกกับเราไปตอนจะเลิกทำไมไม่คิด พอเลิกกลับไป นิ่งเงียบกันไปไม่พูดไม่คุยกัน กลับคิดฮอดคิดถึง นะคะมีการส่องและก็ส่องเราหนักมากนะคะ อยากได้วันเวลาต่างๆกลับมายังไม่ลืมถ้วยมันล้มไปสามมันก็เหลืออีกสองนะคะ ในใจตัดยังไม่ขาด ห้าถ้วยล้มไปสาม ยังไม่ล้มอยู่สองแสดงว่ายังคิดถึงอยู่สองเหรียญก็บ่งบอกมาว่า เอาเราออกจากใจไม่ได้เอาเราออกจากหัวไม่ได้ ไม่ว่าเราหรือเขา เอาออกจากหัวไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการต้องเลิกลา ต้องจบพอกลางคืนมาแพ้กลางคืนนะ ไม่ว่าเราหรือเขาพอกลางคืนมาคิดฮอดคิดถึงแพ้กลางคืนมองดูดวงจันทร์บนท้องฟ้า ใบหน้ามีแต่เธอเธอเป็นอย่างไรบ้างเธอคิดถึงฉันไหมนะคะคนรักเก่าคนที่ทิ้งเราไป เขานึกเสียดายเราไหมนึกเสียดายเขาได้รับผลกรรมไหมได้รับผลกรรม เขาเป็นทุกข์เขาเป็นกังวลเขามีเรื่องต่างๆในใจเยอะแยะไปหมดนะคะเพราะว่าไปไปจากเราแล้วไม่เหมือนตอน อยู่กับเราอะไรก็ดีหมด กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเครียดคิดเยอะคิดมาก ไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขา เป็นอะไรที่เหนื่อยเบื่อเซ็ง อยู่ช่วงนี้ฉันอยากให้ผ่านพ้นวันเวลาไปเร็วๆฉันจะได้ มีเธอกลับมา ขออนุญาตดื่มกาแฟ <laughs> นะคะ กลางคืนมาแพ้กลางคืนนะคิดเยอะคิดมากเนี่ย ช่วงเวลานั้นทำให้เราเจ็บปวด อาจจะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตช่วงที่มีปัญหากันช่วงนั้นช่วงที่ทำให้เราเสียใจทำให้เราเจ็บปวดนะคะ สามดาบขึ้นมา นึกถึงวันเวลาที่เขาทำกับเราแล้ว แล้ววันเวลาที่เราเสียใจนะเราเดินออกมาจากจุดนั้นเราเดินออกมาจากเขาหรือเขาเดินออกไป มันทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจ ทำให้เราคิดเยอะคิดมาก เขาก็ไม่แตกต่างนะ ช่วงนี้กรรมได้ตามย้อนเขาแล้วทำให้เขาไม่สบายใจทำให้เขาคิดเยอะทำให้เขาคิดมาก <coughs> นะคะห้าเหรียญ บ่งบอกตอกย้ำมาอีกนะคะเขาคิดถึงเรา เขาได้รับผลกรรมที่เขาทำแล้วเขาไปจากเราเขาว่ามันจะดี แต่มันก็ไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาวาดฝังไว้ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับเรานะคะตอนนั้นเขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมากกว่าหนึ่งคน กำลังหลงตัวเองนะคะก็เลยทำให้ชีวิตคู่ของเราพัง ขออนุญาตปิดไว้ The Lover นะคะ หนึ่งเหรียญ จากนี้ไป กำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลายเรื่องหลายอย่าง ถ้าเรา move on ออกมาจากตรงนี้อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเราทำได้เลยนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต สามถ้วย The Wheel of Fortune ขอให้เราผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะ หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงที่กำลังเหนื่อยๆกำลังเบื่อๆกำลังเซ็งๆ เขาคิดถึงไหมคิดถึงนะคะ <coughs> คนคนนี้ นึกเสียดายนะ เขากำลังได้รับผลกรรมที่เขาทำอยู่ เขาเหนื่อย เขาเบื่อ เขานอนไม่ค่อยหลับ เขายังนึกถึงเรานะคะ อยู่ในอาการเบื่อเบื่ออยู่ในอาการเซ็งเซ็ง แต่ละวันยังมี เราอยู่ในใจ ยังอยากจะกลับมา ยังนึกถึง แต่มันก็ห่างกันไปนานแล้ว นะคะ บางคนมีการบล็อกกัน มีการบล็อกกัน ไม่พูดไม่คุย อยากมาก็มาไม่มาก็ช่างอะไรประมาณนี้ ทิ้งเราไปแล้วบล็อกเราอีกต่างหากนะคะ ไม่พูดไม่คุยกัน บางคนเกิดขึ้นนานกว่า เจ็ดเดือนแปดเดือนเป็นปีนะคะ เหตุการณ์นี้เราก็ยังนึกถึงเขาอยู่ เขาก็ยังนึกถึงเราอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นไปนานแสนนาน ก็เราก็เอาเขาออกจากใจไม่ได้ เขาก็เอาเราออกจากใจไม่ได้นะคะ ได้รับผลกรรมไหมก็ได้รับผลกรรม นะ เขาก็อาการหนักนอนไม่หลับ คิดเยอะคิดมาก แถมมีปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะ หลายท่านหลายคน คนรักของเราคนที่เข้ามาถามถึง ปัญหาสุขภาพมี <coughs> เป็นพลังงานคนทางไกลก็ได้ อยู่ดีๆเงียบหายไปเฉย อยู่ดีๆทิ้งเราไป อยู่ดีๆไม่บอกไม่กล่าวนะ หรือมีคนอื่นเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เลยตัดสินใจเลือกเขาไป นะคะ ตอนนี้คิดได้ ตอนนี้คิดอยากจะกลับมา อยากจะมาพูด อยากจะมาคุย อยากจะมาหา นะคะ หลายท่านหลายคน ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อยู่ในความสัมพันธ์ ที่เป็นปัญหา <coughs> คนรักเก่าที่ทิ้งเราไป ตอนนี้คิดนะคะ คิดฮอด คิดถึง นึกเสียดาย ทำไมฉันทิ้งเขาไปตอนนั้น ทำไม ทำไม อืม มีแต่ถามนะคะ คนคนนี้ เขารอคอยวันเวลา ที่ต้อง กลับมา เขารอคอยวันเวลาที่ต้องมาพูดมาคุยกัน และเขาหวังว่าเขาจะได้กลับมาพูดมาคุยกับเรานะคะ บวกลบคูณหารเขาบอกว่า ภายในสองเดือนนี้ ยังไงความรักฉันต้องดีขึ้น ยังไงฉันกับเขาต้องกลับมา อืม รอคอยวันเวลาอยู่นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะพบจะเจอแบบนี้ คนรักเก่าที่ทิ้งเราไปนึกถึงเราบ้างไหม นึกถึง ว้าว ออกมาดีแท้ไพ่ ยายขออนุญาต เปิดไพ่อีกสักห้าใบเด้อ นะคะ สี่ไม้เท้า คนที่เคยอยู่ด้วยกัน คนที่เคยใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน คนที่หันหลังให้กันไป คนที่มีปัญหากัน คนคนนี้ เขานึกถึงเรา เขานึกเสียดาย นึกถึงวันเวลาที่เรากับเขาอยู่ด้วยกัน เขารอคอยจังหวะ เขารอคอยเวลาที่จะได้กลับมา เขาอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากจะกลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน นะคะ หลายท่านหลายคน อาจจะ มีการเลิกกันไป มีการนิ่ง มีการเงียบ มีการบล็อกกันนะคะ ตอนนี้ เขานึกถึงเรา เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ว้าว สี่ไม้เท้าแล้วก็สี่ สี่ไม้เท้าแล้วก็สิบเหรียญ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ กลับมาครั้งนี้ เขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น เขาจะทำให้เรื่องราวต่างๆที่เป็นปัญหา เขาจะทำให้มันดีขึ้น ขอให้เขาได้กลับมานะคะ ก่อนจะไปเขาไม่ได้คิดอะไรมาก ก่อนจะกลับมาเขาขอโอกาสและวิงวอนเรา ขอให้เราให้โอกาสเขา กลับมาครั้งนี้ เขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะ เขานึกถึงเรา นึกถึงวันเวลาที่อยู่ด้วยกัน ช่วงนี้เขาได้รับกรรมไม่ได้รับกรรม ถามว่าหนักไหม ก็พอสมควรนะคะ ว้าว เดอะซัน อืม ทำไมไพ่ดีแท้ นะคะ สำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้โดยบังเอิญหรือตั้งใจเข้ามาดู คลิปนี้เป็นของคุณนะ ตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงเขาคนนั้น ขอให้เขากลับมา ขอให้เป็นดังจริงที่เราคิดเราหวัง เดอะซันขึ้นมาสักขนาดนี้ คนคนนี้เขาทิ้งเราไป เขาก็ยังนึกถึงเรา นะ ตอนนี้เขาได้รับกรรม วิบากกรรม เขาเป็นทุกข์ เป็นกังวล เป็นเบื่อเบื่อ เป็นเซ็งเซ็ง อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ อยากมีเราอยู่ในใจ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดพลาดมา เขาอยากมาขอโอกาสนะคะ กำลังคิด คิดเยอะ คิดมาก คิดยังไง ฉันถึงจะได้กลับมา กลับมาครั้งนี้เขาจะดีขึ้น เขาจะ support ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน การดูแลเรื่องใจต่างๆ เขาจะ support หมดนะคะ ตั้งแต่ใบแรกที่จับมาขึ้นมาเป็น อ่ะ King เหรียญ ขึ้นมาเป็น The Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นอะไรยังไง คนคนนี้เขาก็ยังมีเราอยู่ในใจอยู่นะคะ หลายท่านหลายคน เขารอคอยวันเวลา ที่เขาอยากกลับมาในชีวิตของเรา โอ้ย ยายก็จับให้ นะคะ ตั้งแต่ใบแรกขึ้นมาเลย คิงเหรียญ ยังมีเราอยู่ในใจ ยังมีเรา ไม่ลืมยังนึกถึง นะคะ แล้วก็คิงไม้เท้า ยังตามมาด้วยคิงไม้เท้าอีกยังมีเราอยู่ในใจเสมอนะคะ อันนี้ไพ่ห้าใบสุดท้ายยิ่งออกมาสวยมากเลย เดอะซันยังไงเขาก็ยังมีเราเขาไม่กล้าทิ้งเรา เขาไปแล้วเขาก็ไปไม่พ้นไปไม่จบไปไม่สุด อยากกลับมาในชีวิตเรานะคะ หลายท่านหลายคน เคยไปพึ่งพึ่งพาสายมูไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ความรักเราเจอคนที่จริงจังขอให้เขากลับมาขอให้เจอคนที่ใช่ ขอให้เจอคนที่รักจริงหวังแต่งท่านได้ในสิ่งที่ท่าน ขอไว้นะคะ เพราะว่าห้าใบใบสุดท้ายเนี่ยออกมาดีตั้งแต่ใบแรกเลย สองไม้เท้าภายในสองเดือนนี้ยังไงความรักของท่านก็ไปในทางบวกนะสี่ไม้เท้าไพ่เนื้อคู่ไพ่ครอบครัวนะคะสิบเหรียญไพ่แห่งการแต่งงานไพ่แห่งการมีความสุขแล้วก็เดอะซัน อะไรก็ขวางไม่อยู่ ยังไงความรักความสัมพันธ์นี้ได้ตามที่ขอ เพราะว่าหลายท่านหลายคนเคยไปมูเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยขอให้ความรักของลูกสมหวังขอให้คนที่เราคิดฮอดคิดถึงที่เขาทำกับเรานี้ขอให้เขาคิดได้ขอให้เขากลับมา ขอให้เขา คิดถึงเราอะไรประมาณนี้นะใจเย็นๆท่านจะได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะหลายท่านหลายคน อาจจะอยู่ในช่วงการเฮลลิ่งใจเฮลลิ่งตัวเอง นะคะยายขอปิดจบเป็นไพ่ใต้สำรับเพราะไพ่มันออกมาดีแล้วไม่อยากจะเปิดต่อนะคะ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า ถึงจะอยู่ แบบ วิตกกังวลคิดฮอดคิดถึงใจเราก็ยังจับเขาไว้อยู่เขาก็ยังจับไว้เราอยู่ไม่แตกต่าง ตอนนี้เขาไม่กล้าเขาไม่กล้าที่จะเข้าหาเรา เขาได้ทำผิดไปเขาไม่กล้าเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตเขาคิดถึงเราใจแทบขาด ตอนวันเวลาที่เขาทำกับเราเขาไม่คิดตอนนี้เขาคิดเขานึกเขาอยากกลับมานะคะเขาบอกว่าเราตั้งกำแพงไว้สูงเหลือเกิน คุณทำผิดไปกลับเข้ามาฉันจะให้โอกาสไหมถ้ายังรักถ้ายังมีใจให้เขาอยู่ก็ให้โอกาสเขากลับมาเถอะค่ะนะคะหลายท่านหลายคนมันมีปัญหา toxic กันมันเจ็บ จะกลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะตามหัวข้อตาม random นี้นะคะ คนรักเก่าเขานึกเสียดายเราไหม เขาได้รับผลกรรมไหม เขานึกเสียดายนะคะ และเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เขาได้รับผลกรรมไหม ช่วงนี้กำลังหนักเลย นะกำลังคิดหาทางออกกำลังคิดจังหวะเวลาที่จะไปต่อที่จะพูดจะคุย นะคะ คนที่บล็อกกันก็อยากจะปลดบล็อกแล้วล่ะกำลังหาทางคิดอยู่นะคะ หลายท่านหลายคนกำลังปลดบล็อกกัน หลายท่านหลายคนคุยอยู่กับคนทางไกล คนต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษาเป็นไปได้หมดนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ขอให้สมหวังขอให้เป็นจริงอย่างที่ท่านคิดนะคะ